เฮ้ยมันโอเคมากมันได้ด้วยเหรอ เอาลองดูให้มันเป็นลูกใหญ่ๆ เอาติดเอาที่มือเอาให้หมดเอาให้หมดเดี๋ยวนะ เอาที่มือให้หมดให้หมด
แต่ความจริงถ้ามันแตกแล้วมันติดมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
น้ำลายเอเลี่ยนเหรอ
ไม่ใช่มันเหมือนกับหมากฝรั่งเลยอ่ะ
น้ำลายเอเลี่ยนกับสลามตัวนี้มันแตกต่างกันยังไงแตกต่างไหม
แตกต่างค่ะ
เอาเอาลงอีกหน่อยไม่เห็น
น้ำลายเอเลี่ยนจะมีความเป็นน้ำหยี
คุณนางก็เอาแต่มือออกจากกล้องเด้ไอ้แม่ก็ตามกล้องอยู่
ๆอันนี้มา
โอเคดูนะทุกคน
เห็นไหมคะ
นี่ค่ะใส่หลอดเข้าไป เฮ้ยมันเล่นได้หลายอย่างอะทุกคนนี่
อุ้ยกลิ่นหอมอันนี้กลิ่นหอม
อืมหอมมาก
<laughs>
กลิ่นหอมมากเลยนี่ค่ะ
แม่พูดซะไม่เหมือนจริงเลย แต่มันหอมมากเลยนะ
เดี๋ยวแม่เปลี่ยนแก้วดีกว่าของแม่ โอ้โหเราเล่นได้ทั้งวันนะแบบเนี้ยทุกคน
ไม่มีวัน
ตอนนี้วันนี้นะแม่ซื้อของมาให้น้องอิงสามชิ้นนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ น้องอิงเหงานะคะอยู่คนเดียวนี่ค่ะ
แม่ซื้อก็
น้องบองจังนะคะเราก็ซื้อบองจังมาด้วยแล้วก็
ที่กำลังฮิตในตอนนี้ที่ไทย
ที่กำลังฮิตตอนนี้ที่ไทย กับตัวนี้ค่ะ เป็นกระปุกออมสินกินเหรียญนะคะแต่ ตอนนี้เรารอถ่านอยู่นะคะทุกคน มันไม่มีถ่านมันเลยรีวิวไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวรอถ่านก่อนนะคะแล้วคลิปต่อไปเราจะมารีวิวให้ดู แล้วก็นี่ค่ะสลาม
แม่
ของสามชิ้นนี้ทั้งหมดราคาประมาณ มันเท่าไหร่อ่ะอันนี้สองเซงหก
อืม
อุ๊ย อุ๊ยทุกคนดู
อ่ะ
อุ๊ยมันปะเอาไหมเอาไหมเอาไหม
แม่มาติดมือ
อุ๊ยมันโอเคมากมันได้ด้วยเหรอ เอาลองดูให้มันเป็นลูกใหญ่ๆ เอาติดเอาที่มือเอาให้หมดเอาให้หมดเดี๋ยวนะ เอาที่มือให้หมดให้หมด
แต่ความจริงถ้ามันแตกแล้วมันติดมัน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
น้ำลายเอเลี่ยนเหรอ
ไม่ใช่มันเหมือนกับหมากฝรั่งเลยอ่ะ
น้ำลายเอเลี่ยนกับสลามตัวนี้มันแตกต่างกันยังไงแตกต่างไหม
แตกต่างค่ะ
เอาเอาลงอีกหน่อยไม่เห็น
น้ำลายเอเลี่ยนจะมีความเป็นน้ำหยี
คุณนางก็เอาแต่มือออกจากกล้องเด้ไอ้แม่ก็ตามกล้องอยู่
ๆอันนี้มา
ตามมือโอเคดูนะทุกคน
เห็นไหมคะ
นี่ค่ะใส่หลอดเข้าไป เฮ้ยมันเล่นได้หลายอย่างอะทุกคน ใส่หลอดเข้าไป
แล้วก็
ว้าวหนูต้องใส่หลอดเข้าไปตูดๆมันหน่อย หนูใส่แต่หัวมัน เฮ้ย เดี๋ยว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 มา เราปรับกล้องขึ้นแล้วเดี๋ยวแม่ลองทำบ้าง แม่ทำสีเขียว
เอ้า <laughs> มันแตกมันแตกแบบไม่ให้เราขึ้นก่อนเลย
นี่นะคะในเขาหลอดหน่อยอุ๊ยเขามีหลอดมาให้ด้วยเหรอ
มีหลอดมาให้ด้วย
ยา เขามีหลอดมาให้ด้วยทุกคน หนีกล้องอีกแล้วลงนี่กล้องอยู่นี่เออ
อุ๊ย มันดีมากเลย
วิทำไมหลอดมันแบนล่ะ
อ๋อเขาพับมาแม่ถ้าไม่พับมันจะใส่กล่องไม่ได้
มัน มันจะเป่าได้ไหมเนี่ย
แค่ตอนหนูยกกล่องตอนแรกๆอะแม่มันรู้สึกหนักแล้วก็เต็มมากเลยแออัดมากเลย
นี่นะทุกคนดู แม่ใส่หลอดแล้วแม่ก็จะกิ้งกิ้งเฮ้ยมันเหมือนลูกโป่งวิทยาศาสตร์อะใช่ไหม
อือฮึ น่าจะใช่
เดี๋ยวแม่อายุเท่าไหร่แม่อายุสามสิบห้าแม่มานั่งเป่าสลาม
อืม ไม่เป็นไรแม่เขาบอกว่าหกขวบขึ้นไปเขาไม่บอก แต่เขาไม่บอกว่า
โอ้ทำไมของแม่มันเป่าไม่ได้วะ
มันเท่าไหร่ อย่างเงี้ยมัน อุ้ย
วิ
แม่ปล่อยอีกปล่อยอีก <laughs> จุดสามจุด
เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้มีเพชรอยู่ด้านในนะทุกคนเราดูว่าพอมีเพชรแล้วมันจะเป่าติดไหม เฮ้ยเราไม่ต้องแบบแต่ก่อนเราไปซื้อลูกโป่งวิทยาศาสตร์ใช่ไหม นี่เรานี่ใช้สลามเลยค่ะ โอ้ยตดแตกพอดี
เสียงเสียงจิ้งก็ฟิน อันนี้เขาน่าจะใช้กาวใส
โอ้บุญแรงลมเป่าไม่ขึ้น <laughs> มันถามว่าเป่ายากไหมก็เป่ายากอยู่นะคะทุกคน
เป่าไม่ยากเป่าง่าย
แม่ทำมันก้อนใหญ่ไงมันเลยยาก
ๆหนูทั้งหมดเลยเด้
หนูเอาเพชรออกคราวนี้แม่ไม่เลยรู้เลยว่าเพชรอยู่ไหนดูดูดูเพชร เราแยกนะคะ มันจะได้เก็บไว้ได้เล่นนานๆ โอ้วันไหนเหงาก็มาทำอาหารสบายเลยเธอคราวนี้
ของหวาน
คราวนี้ก็
แล้วอันนี้ทำไงแม่
นี่ก็ทำไว้อย่างนั้นนะไม่เป็นไร นี่
แล้วตอนจะ
โอ้ยสนุกมาก อันนี้สีเขียว
วิลองสีอื่นบ้าง
มาสีอื่นสีอื่นแกะให้ครบทุกสีคลิปนี้ นี่ค่ะต่อไปสีส้มไหมทุกคน
อาจจะมี อีพีสามอีพีสี่นั้นเนี่ย
ตอนนี้เรามีหลาย อี พี แน่ๆเลยค่ะ เพราะว่า มันเยอะมาก
มันเยอะมากเลย
แต่เราจะทำอะไรเราต้องแบบเราต้องคิดแต่ละ
ขอสีฟ้ามาก่อนค่ะแม่จ๋า
อีพีว่า อ่ะสีส้มนี้หนูจะทำ อี พี อี พี นี้จะทำเป็นอะไร
สีส้มน้ำส้ม ผสมสีได้ไหมแม่
อันนี้มันจะมีความใสๆ อ่า โอเค
เป็นน้ำหลากสีอะแม่เคยเห็นไหมที่ว่าจะเป็นน้ำสามสี่ชั้นนะแม่
เหรอคะ
จ้ะ
นี่ค่ะสีส้มค่ะทุกคน ไปเลย เล่นสีส้มแล้วสีแดง สีแดง สีแดงมา แกะไว้ให้น้องอิงเล่นนะคะทุกคน เพราะมันค่อนข้างจะแกะ
นี่มันเย็นมากเลยอะ
มันเย็นอะ แล้วตอนนี้อากาศเย็นมันก็เย็นไปกับอากาศนะคะทุกคน
แล้วรู้สึก ฟินมากเลย
ตอนนี้อากาศญี่ปุ่นกำลังดี ลูกปิดเทอม การบ้านเยอะไหมคะ บอกพี่ๆเขาหน่อย
ก็พอประมาณ
ก็พอประมาณนะคะ แต่ก็ต้องทำการบ้านนะคะ
ค่ะ
ก็จะเปิด เปิดเทอมก็เดือนเก้าวันที่หนึ่ง ดู อุ้ย อันนี้มันแตกออก มัน มันต้องได้คั้นก่อน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวดู อันนี้มันเป็นเหมือนเราทำวุ้นนะลูกเนาะ เหมือนวุ้นน่ะ แม่ชอบตรงที่มันใสๆ ปกติสลามมันจะสีขุ่นๆใช่ไหม คั้นก่อน คั้น คั้นให้มันเหนียวๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สนุกอะสิคราวนี้ นี่ค่ะ สีแดง
นี่มันได้นิดนึงแล้ว เดี๋ยวหนูจะทำให้เสร็จแล้วแม่
อันนี้หนูจะทำอะไร
น้ำหลากสี
นี่ค่ะ นางจะทำน้ำหลากสีนะทุกคนดูสิ มา
ต้องการสีแดงเพิ่ม
ส้มแล้วแดงเลยมันก็ไม่เห็นดิลูก
ก็น่าจะใช่ มาแม่เรามาทำแข่งกันน้ำหลากสี
อืม ก็เนี่ยไม่เอามาเติมด้วยกันนี่แหละ มา
อ้าวอืมเอาเยอะเกินไป
ตะมุตะมิ ใส่สีแดงไปแล้วนะคะทุกคน
แล้วสีอะไรอีกบ้าง
ตรงกลางขอสีสันในนี่หน่อย นี่ค่ะ
เปิดให้ทุกสีสีเลย
สีฟ้ามา
สีฟ้า
วีน้อยไปไหม เดี๋ยวค่ะ เอาเม็ดนี้สีฟ้ามา
อืม
น้ำแข็ง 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 ดูน้ำแข็งกับไอ้นี่สีฟ้านี่แบบเหมือนกันเลย มันจะเล็กๆหน่อยนะทุกคน
อู้แต่ตก <laughs> มันเด้งขึ้นมา
สอง นี่ค่ะ เราก็เกลี่ย
สีฟ้าให้ทำเป็นน้ำทะเลได้เลยนะเนี่ย
ใช่ นี่ค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านในก็จะใสๆสวยๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้เราก็จะใส่สีชมพูลงไป นี่ค่ะสีชมพู สีชมพูที่เป็นดาว ว้าว แก้วนี้ดูดิ หลากสีเลยทุกคนดูสิ เห็นไหม สีแก้วนี้สวย แม่อยากรู้ว่าถ้าเราเอาไดปั่นแล้วมันจะละลายหรือว่ามันจะแข็ง แม่เคยเห็นคนญี่ปุ่นนะที่เขาที่เราเคยไปเห็นไหมจำได้ไหมที่เราไปช็อปอะ
หืม
ไอ้ที่เราไปยูนิโมหรือเปล่า
อือ
แล้วเราไปเห็นเนี่ยเขาจะมีการตกแต่งแบบเนี้ยแล้วเป่าให้มันแข็งเลยอะ อันนี้จะเป็นเหมือนกันไหมนะ จะไม่ได้แล้วว่าตัวฉัน
ลิขสิทธิ์แม่ลิขสิทธิ์
เอาลิขสิทธิ์ อยู่ดีๆอุ้ยมีความสุข มุงมิงมุงมิง
ในชีวิตเธอ
นี่คือแบบว่า สมัยเด็กไม่เคยมีเล่นนะคะทุกคน ได้มาเล่นของเล่นตอนอายุสามสิบห้ากับลูกนะทุกคน
ฉันไม่ได้
นี่ค่ะ แม่ก็เพลินเลยทีละ นี่ค่ะของแม่อุ้ยเป็นไงทุกคนดูเป็นไง มุงมิงไหมคะ ให้
ตะมุตะมิ
คำไป ไหนแก้วสีฟ้า อุ้ยนี่นี่นี่ของนางแก้วหนึ่งได้แล้ว
วิแก้วมัน
อันนี้เป็นฮาร์ทโตนะคะเป็นหัวใจนะคะทุกคน แล้วแม่มีความทะลึ่งว่าถ้าเราเอาหลอดเสียบลงไปแล้วเราเป่ามันจะเป็นยังไง ลองดูไหม
วิลอง
นี่ค่ะเสียบหลอด ตกแตกพอดี
แตกตด ตดตดตด ว่าอู้
โว้ได้อยู่ นี่ค่ะ
เป็นไงของหนูไม่ดูดิ เห็นไหมคะ
วิน่ารักจังเลย
ตะมุตะมิมากเลย
อ่านี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะแก้วนี้เป็นไงคะ กับแก้วนี้ดูสิคะ
เดี๋ยวหนูขอตกแต่ง
สนุกกว่าสิ คราวนี้จะตั้งใจอัดคลิปไหมเห็นไหมพอเราลงคลิปเยอะๆเงินก็เยอะอยากได้อะไรก็ได้นี่ค่ะ ใครที่อยู่บ้านเฉยๆว่างๆนี่ก็เอาไปทำเป็นตัวอย่างได้นะคะมีอะไรก็ลงคลิปไป
ตกแต่ง
บางคลิปมีคนดูบ้างเยอะบ้างน้อยบ้างแต่ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เหมือนเก็บเงินค่ะทุกคน พอได้เงินมาก็ได้มาซื้อของมาต่อยอดอีกนี่ค่ะแล้วก็ได้มาซื้อของต่างๆเอาไว้รีวิว
เราไปให้ป้าดูอีกรอบ
ให้ทุกคนดูอ่ะ เราไปอีกละ เดี๋ยวป้าก็ว่าเหมือนเดิม
ว้า
เย้นั่นเดี๋ยว私の
私の
気をつけてよ
え
สนุกแล้วแม่สนุก ชอบสนุกดี
どれ？
นี่ค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะนี่ค่ะดึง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  น่ารัก แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอ๊น้องยิงชนะอีกแล้วป๊าป๊ากันเนี่ย知ってるでしょピアちゃんスクールのเอ๊นั่นเดี๋ยวอิสโมวัตชิมาเกะเนาะ แม่แพ้สองรอบแล้วนะทุกคนแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
そう、パパ知らない。
บ๊ายบายมาตาไอมาโช สวัสดีค่ะ